นี่ยายก็โดนพี่น้องมาปล่อยค่ะ
อ๋อ
ทำไมอะคะ
แม่ก็ตายพ่อก็ตายผัวก็ตายแล้วยายกลับไปมาชีวิตเนี่ย ขอให้ควรเถอะยายมีข้าวหุง
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
สู้
ยังไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าสู้แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
LittleBeam Channel
วันนี้บีมได้รับข้อความจากทีมวัยรุ่นสายบุญบ้านบึง ว่ามีคนจำนวนมากกำลังเดือดร้อน และต้องการเพียงข้าวสารประทังชีวิตของเขา แล้วก็มีเด็กจำนวนมาก ต้องการนมและน้ำดื่ม บีมต้องขอบคุณนมหนองโพ ที่สนับสนุนนมจำนวน สามพันหกร้อย กล่อง เพราะนมทุกกล่องจะถูกส่งถึงมือทุกคน บีมขอขอบคุณข้าวสารตาหงทอง ขอขอบคุณน้ำใจที่ให้กับประชาชนคนไทย ที่มอบข้าวสารจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุง และสุดท้ายนี้ บีมต้องขอขอบคุณน้ำดื่มสิงห์ ที่สนับสนุนน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวด เพื่อให้บีมได้นำไปแจกให้กับคนที่กำลังเดือดร้อน ประโยคที่ยังก้องในหูบีมมากที่สุดก็คือ ยายขอแค่ข้าวสาร ยายไม่มีข้าวกิน
อยู่คนเดียวเหรอคะ
พาเขาศึกษาตาบอดดูเป็นไง
โอ้คุณลุง คุณลุงสวัสดีค่ะ อ๋อคุณลุงตาบอดเหรอคะ
นั่งก่อนครับนี่โต๊ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้คุณลุงอยู่คนเดียวเหรอคะ เหรอคะคุณลุงคะ
คุณลุงเป็นคนตาบอดค่ะ และไม่ค่อยได้ยินเสียงที่บีมพูดเท่าไหร่ บีมต้องสัมผัสมือแกเบาๆ และพูดเสียงดังๆ แต่ความน่ารักของคุณลุงคือ คุณลุงจะนั่งหน้าบ้านเพื่อเล่นกับหลานตัวน้อยๆของแก ด้วยความรัก แม้แกจะมองไม่เห็นก็ตาม
เพราะว่าบ้านนั้นเขาอยู่กันห้าคน
อืม โอ้
คุณตาคะหนูเอาของมาให้แล้วนะ นี่นะคะคุณตาจับ
สัมผัส
สัมผัสสัมผัส อันนี้ข้าวสารนะคะ
ข้าวสารครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ครับครับ
มีนมหวานด้วยนะคะคุณตา
ครับ
มีนมหวานแต่ไม่ใช่วิตามิน สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่กันกี่คนคะ
อันนี้อยู่กันสามคน แต่วันนี้เป็นคนเดียวค่ะ
อืม
นี่นี่แล้วก็มีพ่อพอดี
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวหนูเอานมมาให้นะ
ค่ะ
ได้
บีมช่วยดู
เดี๋ยว
น้องบีมก็เปิด
แข็งแข็ง
ไปดิ
มาแล้ว
เอาเอากับปาเช่
โอ
อ่ารับ
้
รับเร็ว รับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นอกจากบ้านคุณตาแล้ว บีมก็ยังนำนม ข้าวสาร และน้ำดื่ม ให้ชาวบ้านละแวกนั้นด้วยค่ะ เด็กๆดีใจกันใหญ่เลย
ขอบคุณครับมาเร็ว
ขอบคุณครับปานโอเค เดินไหวไหมครับ ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปวางไว้หน้าบ้าน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณยายหนูขอวางไว้ตรงนี้นะ
ครับผม
หนูวางไว้ตรง
ข้าวสารนะป๋าขอให้ยายสักถุงนะเธอยายมีข้าวหุง
ได้ครับ
นี่นะคะ
เออสาธุขอให้รวยไปเถอะยายไม่มีข้าวหุง
เดี๋ยวหนูให้สามถุง
ยายอยู่คนเดียว
ใส่
ครับ
เอาลงไปให้ลูกน้อง
ค่ะ
เอาน้องเปล่า
อืม
สู้ๆนะคะคุณยาย
ให้รวยไปนะทำอะไรหมดใช้หมดใจเธอสาธุลูก อ่า ให้รวยไปเถอะนะประคุณทำมาค้าคล่องนะลูกเอ้ยเงินทองไหลมาเทมานะลูกเอ้ยสาธุ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวหนึ่งถุง น้ำหนึ่งแพ็ค นมอีกหนึ่งแพ็ค คงต่อชีวิตของคุณยายได้อีกหลายวัน บีมต้องขอขอบคุณหนองโพ หงทอง และน้ำสิง อีกครั้งนะคะ ที่สนับสนุนสิ่งของต่างๆในวันนี้ ให้บีมได้มีโอกาสยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหลายๆครอบครัวที่เดือดร้อน
ใส่ถุงมือผิดถูกด้านไปหมด
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
เอาของมาให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้ตรงไหนดีคะคุณป้า
อ๋อนี่อ่ะมันนี่อ่ะนี่ทำบ้านยายใหม่ไม่เสร็จบ้านนี้เสร็จ
อืม
ไม่กัดไม่กัดรับรองเขากัดยายจะใช้ให้ เนี่ย
home tour อี พี หนึ่ง
เนี่ยอ่ะตรงเนี้ย
โอ้
ขอบคุณค่ะทุกคนคนวางตรงนี้เดี๋ยวยายเก็บเองค่ะ
โอเคได้ค่ะหนูวางไว้ตรงนี้นะ
ค่ะค่ะเลยค่ะ เนี่ยไว้ตรงเนี้ย
โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ยายก็โดนพี่น้องมาปล่อยค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
อ๋อ
เขาหาว่ายายบ้า
อ้าวทำไม
มาอยู่ที่นี่อยู่เนี่ยหลายปีของเก่าเนี่ยอยู่เข้ามาเนี่ยเขาก็ให้ยายกินบ้างอะไรบ้างนะอยู่เขานะ
อ๋อ ค่ะ
เราไม่มีพี่มีน้องมีญาติไงคะเราก็อย่างว่าไม่รักขี้ขโมยอะอยู่เข้ามาตั้งหลายปีเนี่ย
อืมสู้ๆนะคะคุณย่า
ข้าสู้ๆค่ะ แม่ก็ตายพูดตรงนะแม่ยายก็ตายนะ
อ๋อหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับเป็นกำลังใจ
แม่ก็ตายพ่อก็ตายผัวก็ตายแล้วยายกลับไปมาชีวิตเนี่ย ยายพูดโกหกไม่โกหกนะยายพูดเรื่องจริง
ค่ะ
ครับอืม
สู้ๆนะค
ไม่เป็นไรครับผม
ก็
ะ
ยายพูดเรื่องจริงนะ
สู้ๆครับ
ที่แรกยายไม่ไหวยายยายผูกคอตาย
เรื่องราวของคุณยายก็เป็นไปตามที่ทุกคนได้ยินเลยค่ะ แกโดนครอบครัวตัวเองทิ้งมา สามสิบ ปีแล้วค่ะ แกใช้ชีวิตเพื่อเก็บของเก่าแลกข้าวในแต่ละมื้อ
สวัสดีค่ะ
น้องบีมเขามา บริจาคของ
อ่าสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เอาของมาฝากค่ะ
มีทุกคนครับ แขนเจ็บข้างแน่นอนอยู่
อื
แขนมันเจ็บหกล้มมาเจ็บ
ม อ๋อ
ข้างนี้ ทำงานไม่ได้อยู่ข้างหนึ่งแขน มันกระแทกอย่างเงี้ย
อืมครับ
ทำงานไม่ได้ข้างหนึ่งฮะ โอ้เยอะแยะครับผม
อีกเยอะเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับเยอะเลย
มีนมอีกสองลังคุณลุงจะกินเป็นรสชาติอะไรดีคะ
เมื่อกี้ผมไม่กินแล้วก็
เอาหวานไหม
เออผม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 กิน
หวานโอเคเลย
อืม
น้ำฮะ
เอาหวานมาแล้วค่ะนมรสหวาน
ครับ โอ้โห
เออเออปุ้มปุ้ยปลากระป๋องนี่
เอ้
ใช
ยรู้ด้วยอันนี้
่
อันนี้ปุ้มปุ้ยฮะปลากระป๋องครับ
หนูปลา ปลากระป๋องอีกสองแพ็ค มีนมอีกนะคะ
นม หนองโพ
ข้าวสารอีก
ครับโอ้ขอบคุณครับ
มีครบเลยครับ
ข้าวสารหงทองด้วยค่ะ
ครับ
ยี่ห้อดี
ของทอง
มีประโยชน์
ผมมีชื่อ
ชอบเลย อาค่ะคุณลุง
นี่ได้
อันอันนี้กำลังใจ
อะไรครับเนี่ย
ข้าวสารค่ะ
ครับ
ข้าวหงทองเป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> เราจะผ่าน มันไปด้วยกัน
อ่า
<laughs> ผมอ่านออกครับอ่านออกครับ นี่ข้าวหงข้าวหงทองด้วยข้าวอย่างดีเลยข้าวหอมมะลิ ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมเอาให้ฟังก่อนนะ
ค่ะ
คือเขาก็จะเป็นหูตึงถ้าน้องบีมจะคุยกับเขาคุยไม่รู้เรื่องเราต้องพิมพ์พิมพ์โทรศัพท์
อ๋อ
สื่อสารยากนิดนึง
ไม่สื่อสารก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาของไปให้
เอาวางได้ได้
เขาไม่ได้ยินนะ
ขอบคุณมาก
อืม
ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์
ค่ะ
อืม
คุยได้
ลบเสร็จไหม คือสองคนเนี้ยเขาเป็นคนพิการทั้งหมดสองคน
ค่ะ
เขาอยู่ดูแลกันเองตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะ
ค่ะ
แล้วท็อปมาดูแลเขาหลายทีแล้วตอนนั้นวันเนี้ย คือพี่ชายเขาได้เสียไปณจุบันเนี้ยเขาได้อยู่คนเดียวแล้ว
อืม อืม
แต่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขานึกถึงผมเขาฝากข้อความมาหาผม
อืม
แต่ในในคลิปเนี้ยณวันนี้เขาอยู่คนเดียวอย่างเหงาๆก็คือพี่เขาเพิ่งเสียไปเดือนที่แล้ว
แล้วไม่มีใครดูแลเหรอคะ
ก็จะมีเพื่อนๆเวียนมาดูแลอยู่ก็แต่ก็ผมมั่นใจแล้วว่าไม่เท่ากับญาติตัวเองมาดูแลถูกไหม
อ๋อ อืม โอเคค่ะ
เรื่องขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณนะ
ก๊อฟอยู่ยังไงตอนเนี้ย
น้องบีมจะคุยอะไรไหม
ก๊อฟ
ฝากเป็นกำลังใจให้เขานะคะ
ก๊อฟอยู่ยังไงตอนนี้
เขาเขาบอกว่าน้องบีมบอกว่าน้องบีมฝากมาบอกว่า เป็นกำลังใจให้
ก๊อฟดูมือ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ครับ
ก๊อฟ
สู้
ก็
สู้สู้ สู้
ยังไม่
สู้ก่อน
เออไม่เป็นไรก๊อฟไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออถือว่าสู้แล้ว
ๆไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยหนูจะร้องไห้
ถึงผม เดี๋ยวผมเดินไปตามเขาให้
ได้ค่ะ
อยู่ดูบ้านเขาก็ได้
ยกของขอยกของก่อนไหมคะ
ของเหรอ
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้น้องบีมเช้าก่อนก็ได้
ฝนก็จะตกเนาะ
นี่น่าจะเป็นบ้านเขา
อืม
อันนี้น่าจะเป็นบ้านน้องชายเขา
อ๋ออ๋อคืออยู่ที่นี่เลย
นี่ฮะนี่
กินข้าวอะไรก็คือที่นี่เลย
ที่นี่เลยครับผม
แล้วเขาหุงข้าวยังไงอะคะ
เขาหุงข้าวเขาเขาใช้เตาฮะเนี่ยใช้เตาถ่านถ้าจำไม่ผิด
อ๋อ
แต่บางทีเขาไปขอชาวบ้านตามเนี่ยเขาวนเดินขอคนนี้น่าสงสารมากครับคนนี้น่าสงสารมากตอนแรกจะขอมาทำบ้านเพิงให้เขาแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ของเขาไง
อืม แต่อันนี้คือเขาจะได้ประโยชน์ อืม
เราไม่สามารถทำได้เขาเขาไม่ยอม
อ๋อนี่คือจะมาวางไว้ให้ เอ่อ โอ้ที่บ้านหลังอื่นใช่ไหม ต้องเอาน้ำมาให้เขาด้วยเนาะ
เดี๋ยวเอานม
อืมเดี๋ยวเอามาให้ครบเลยครับ
เดี๋ยวเอามาให้ก็ได้
โอเคครับมีน้ำ
เอานมลังลังหนึ่ง
เอาอะไรอีกไหมคะ
เอาน้ำสามแพ็คค่ะ แล้วก็นมอีกลังหนึ่ง
ลุงเขาจะตอบแบบเนี้ย คือเขาไม่ เขาไม่ต้องการอะไรเลยนะ เขาขอแค่ได้ใช้ชีวิตอย่างอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ลองลองบ้าน
อันนี้น้ำเปล่านะคะ
คุณลุงคนนี้ แกไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยค่ะ ลุงขอแค่ข้าวกินในแต่ละมื้อสำหรับที่พัก แกก็สบายใจที่จะอยู่แบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้บีมต้องขอขอบคุณฮีโร่ของพวกเราด้วยนะคะ กลุ่มวัยรุ่นสายบุญบ้านบึงชลบุรีค่ะ บีมขอบคุณที่พวกพี่ยอมเสียสละเวลาส่วนหนึ่งในทุกๆวัน มาดูแลทุกๆคน และที่ขาดไปไม่ได้เลย บีมขอบคุณนมหนองโพ ข้าวหงทอง และน้ำดื่มสิงห์ด้วยนะคะ ที่สนับสนุนเป็นสิ่งของในวันนี้ ให้บีมได้มีโอกาสไปมอบของให้กับชาวบ้านทุกคน ขอบคุณจริงๆค่ะ